เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะอายเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมานะคะเขาเป็นการออกกำลังกายแบบที่เขาเรียกกันว่า
Zero Trainning ใช่ คือการปรับการหายใจเหมือนกับว่าเราหายใจอะไรเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะทำให้ซี่โครงเราแบบว่าขยายตัวขึ้น ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของสะโพก เอว แล้วก็แผ่นหลังที่มันหดตัวอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
เพียงแค่เรานะคะหายใจเข้า3วินาทีนะคะแล้วก็หายใจออก7วินาทีนะคะ
ให้ทำ5นาทีนะคะ
จะลดเอวได้ 5-7 เซนเว้ย
ไปลองดูเลยดีกว่าว่ามันจะลดได้จริงไหม ไปกัน ใส่วัดเอวนะ ก็จะใช้ด้านที่เป็นเซนนะคะอันนี้แพลก็วัดไว้มันอยู่ที่ 69 เซนนะคะ
ชึบ81
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่แพลทำ Zero Trainning แล้วเนี่ย มันจะลงไปกี่เซน
เป็นการนอนแบบที่ให้ศีรษะเนี่ยอยู่สูงกว่าลำตัวนั่นเองให้เอาหมอนสูงๆมานอนนะคะมันก็จะ smooth มากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็หายใจเข้าเป็นเวลา 3 วิ หายใจออกเป็นเวลา 7 วินะคะ ทั้งหมด 5 นาที
เรามาลองดูกันว่ามันจะลดจริงไหม1 วิ
1 2 3
2วิ 3วิ หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7
ทำครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนที่ทำเนี่ยมันหายใจลำบากเหมือนกันนะ พอหายใจเข้าอ่ะพอแค่3วิไงเราก็ต้องรีบสูดอากาศเข้าไปใช่ป่ะ แต่พอหายใจออกมันตั้ง7วิอ่ะ เหมือนแบบมันไม่มีลมใจออกมาแล้ว
อารมณ์เหมือนทำสมาธิของประเทศไทยเลยกำหนดลมหายใจนะเข้าออกเหมือนลมออกซิเจนของเราเข้าไปในร่างกายจริงๆอะไรเงี้ยต้องกำหนดลมหายใจดีๆ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกับเอวของเราได้จริงๆไหม เดี๋ยวไปลองวัดกันนะคะว่ามันลดได้หรือเปล่า
วินาทีลุ้นระทึกมาถึงแล้วค่ะทุกคนเราจะมาวัดกันว่ารอบเอวของเรานั้นลดลงหรือเปล่า หุย หุย หุยนี่ตอนแรกอะเราวัดได้ประมาณ81ใช่ปะแต่ว่าตอนเนี้ย80 กว่า
ตอนแรก 69 ตอนนี้
ตอนนี้ที่วัดได้
6 68 ลงไปประมาณเซนหนึ่ง มันก็ลงอ่ะ มันก็ลงแต่แบบว่ากระจิตริดอ่ะ <laughs> ถ้าเราทำอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะ วันละ 5 นาทีอ่ะ มีสิทธิ์ที่มันจะลงไป 5 6 7 เซนจริงๆอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แปลกดีนะ แบบเฮ้ยไม่คิดว่าอะไรวะนอนหายใจเข้าออกเนี้ย มันจะลงได้จริงๆอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่ามันลดจริงหรือลดไม่จริงนะคะก็ลองทำตามพวกเราดูได้นะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะว่ามันลดหรือว่าไม่ลดมันช่วยอะไรหรือว่ายังไงใครมีความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะแล้วสำหรับครั้งหน้าพวกเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เฮ้ยมันลดจริงเหรอวะพูดไม่ถูกอ่ะดี ลองทำ
ติดตามคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และเทรนด์ beauty ใหม่ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีหวง เราไม่มีกั๊กปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย